แล้วเมื่อกดไลค์กดแชร์เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับช่วงท้ายคลิปเรามีการเสริมดวงของคนแต่ละวันนะครับว่าคนแต่ละวันควรทำบุญเสริมดวงกันอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันช่วงท้ายคลิปนะครับดูดวงกันเสร็จแล้วนะครับท้ายคลิปมีการเสริมดวงด้วยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่ดวงรายสัปดาห์นะครับกับผมอาจารย์โจไรโค้ชดูแล้วใช่เลยครับรู้ทันดวงรู้ทันชีวิตโค้ชจิตให้ตื่นรู้ครับซึ่งวันนี้ครับเราจะพยากรณ์ดวงกันตั้งแต่วันที่ 16 จนถึงวันที่ 30 มิถุนายนนะครับดวงของคนแต่ละวันของคนแต่ละท่านจะเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับเราดูได้ที่คลิปนี้ครับแต่ก่อนที่จะไปในเรื่องของดวงรายสัปดาห์นะครับก่อนที่เราจะไปดูดวงกันครับฝากท่านผู้ชมครับกดไลค์กดแชร์นะครับใครก็ตามครับที่กดไลค์กดแชร์นะครับอาจารย์โจขอให้ร่ำให้รวยครับกด2แชร์ให้เป็นเศรษฐีกด3แชร์ให้เป็นอภิมหาเศรษฐีนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทางช่อง YouTube ด้วยนะครับเอาละฮะฝากช่องเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูดวงกันเลยที่ว่าคนแต่ละวันจะเป็นแบบไหนอย่างไรครับไปชมกันเลยครับแล้วเมื่อกดไลค์กดแชร์เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับช่วงท้ายคลิปเรามีการเสริมดวงของคนแต่ละวันนะครับว่าคนแต่ละวันควรทำบุญเสริมดวงกันอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันช่วงท้ายคลิปนะครับดูดวงกันเสร็จแล้วนะครับท้ายคลิปมีการเสริมดวงด้วยนะครับเริ่มต้นนะครับสำหรับการพยากรณ์ดวงวันแรกนะครับก็คงจะต้องเป็นวันอาทิตย์นะครับเป็นประจำเหมือนเดิมนะครับเพราะวันอาทิตย์คือหมายเลข1อันดับที่1นะครับเรื่องแรกครับคือเรื่องงานครับได้ไพ่ที่คำว่าปัตตนิครับแสดงว่าจะมีลูกค้าหุ้นส่วนที่ดีครับโดยเฉพาะคนที่ทำธุรกิจการงานจะก้าวหน้าก้าวไกลประสบผลแห่งความสำเร็จดีครับคนวันอาทิตย์ถือว่าการงานมาดีครับส่วนการเงินครับได้คำว่าฉลูนะครับแสดงว่าการเงินทรัพย์สมบัตินะครับการเงินของคนวันอาทิตย์จะดีขึ้นเกิดความคล่องตัวมากขึ้นครับเพราะฉะนั้นคนที่เกิดวันอาทิตย์ครับในสัปดาห์ใน2สัปดาห์นี้ครับดวงของท่านงานก็ดีเงินก็ดีนะครับส่วนเรื่องความรักครับคนโสดมีข่าวดีครับจะได้คู่นะฮะจะได้คู่จากแดนไกลมีความรักที่ดีเข้ามานะครับและคนมีคู่จะมีเกณฑ์ของการเดินทางนะครับไปโรแมนติกกันไปสวีทกันนะครับเดินทางท่องเที่ยวกันนะครับมีโอกาสฮันนีมูนกันด้วยนะครับคนมีคู่นะครับส่วนเรื่องสุขภาพครับแข็งแรงสมบูรณ์ดีนะครับคนวันอาทิตย์ร่างกายแข็งแรงมากครับใครที่เจ็บป่วยป่วยไข้ไม่สบายครับในสัปดาห์นี้2สัปดาห์นี้ข่าวดีจริงๆครับส่วนเรื่องของโชคลาภครับไม่ค่อยโดดเด่นนะครับวันอาทิตย์ไม่ได้เด่นเรื่องโชคนะครับจะเด่นในเรื่องการงานมากกว่านะครับภาพรวมครับเขาบอกว่าคนวันอาทิตย์จะมีการติดต่อพูดคุยจะได้พบปะเพื่อนเก่านะครับจะมีเพื่อนใหม่ถือว่าโดยรวมภาพรวมดวงของคนวันอาทิตย์ถือว่าอยู่ในองค์เกณฑ์ที่ดีนะครับขอให้วันอาทิตย์โชคดีตามดวงนะครับคนวันจันทร์การงานดี happy มีความสุขมีไอเดียใหม่ๆมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆครับการเรียนการศึกษาการศึกษาต่อก็มีข่าวดี ในช่วงนี้คนวันจันทร์มีโอกาสที่จะเรียนรู้อะไรใหม่ๆเพิ่มเติมด้วยนะครับเรื่องการเงินครับได้คำว่ามูละการเงินของคนวันจันทร์ในช่วงครึ่งเดือนหลังจะดีขึ้นมากครับและใครที่คิดว่าจะทำสัญญากู้บ้านซื้อบ้านใหม่มีข่าวดีครับคนวันจันทร์จะได้รับข่าวดีในเรื่องนี้ครับส่วนเรื่องความรักครับมีโอกาสที่จะได้เจอคนดีๆเข้ามาครับคนมีคู่ความรักดีขึ้นมีความสุขมีความสมบูรณ์มากขึ้นนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะแต่งงานกันมีลูกด้วยนะครับส่วนเรื่องสุขภาพครับโอ้โหคนวันจันทร์ดวงดี happy สุขภาพดีครับใครที่เครียดใครที่มีปัญหาเรื่องกระดูกกล้ามเนื้อรับรองครับว่าในช่วงครึ่งเดือนนี้ครับดวงดีแน่นอนครับส่วนเรื่องโชคลาภครับโชคลาภมีโอกาสนะครับแต่ไม่ได้มากนะครับมีโอกาสจากเลขอายุตัวเองเลขบัตรประชาชนเลขมือถือนะครับคนวันจันทร์มีโอกาสที่จะมีโชคนะครับภาพรวมครับถึงแม้ว่าคนวันจันทร์จะดวงดีแต่ก็ใช่ว่าจะดีทุกเรื่องนะครับจะต้องมีอุปสรรคมีปัญหาแล้วก็ค่อยแก้ไขนะครับผมรับรองครับว่าคนวันจันทร์แก้ไขปัญหาชีวิตได้นะครับเพราะฉะนั้นดวงของคนวันจันทร์อยู่ในองค์เกณฑ์ที่ดีนะครับอย่าลืมช่วงท้ายนะครับเราจะมีการทำบุญเสริมดวงด้วยนะครับคนวันจันทร์ไปกันต่อนะครับสำหรับท่านที่เกิดวันอังคารนะครับเรื่องแรกครับคือเรื่องงานครับจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ครับไพ่ใบนี้คือปีตาปีตาแปลว่าผู้ใหญ่จะให้โอกาสสนับสนุนกำลังจะอยู่ในองค์เกณฑ์ที่ดีครับเพราะฉะนั้นคนวันอังคารงานจะประสบความสำเร็จเกิดความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้านะครับเป็นเหมือนกราฟกำลังขาขึ้นเลยครับเพราะฉะนั้นช่วงครึ่งเดือนหลังในเดือนมิถุนายนนี้คนวันอังคารดวงดีครับการเงินครับได้คำว่าโภคามีโอกาสซื้อบ้านซื้อรถย้ายบ้านได้อยู่ตามสัญญาอะไรก็ผ่านฉลุยฉุยฉายดีครับคนวันอังคารอยู่ในองค์เกณฑ์ที่ดีในเรื่องการเงินนะครับส่วนเรื่องความรักครับมีแน่นอนครับจะมีโอกาสขอกันแต่งงานนะคนที่คบกันมานานๆคนโสดก็มีข่าวดีนะครับส่วนเรื่องสุขภาพครับไม่ค่อยดีครับคนวันอังคารต้องระมัดระวังสุขภาพกระดูกกล้ามเนื้อเจ็บป่วยป่วยไข้ไม่สบายสุขภาพของคนวันอังคารไม่ค่อยดีเลยครับโชคลาภก็ไม่ได้โดดเด่นนะครับแล้วก็ภาพรวมในชีวิตครับถือว่าในครึ่งเดือนนี้คนวันอังคารดวงดีเป็นดวงของการเริ่มต้นและการเรียนรู้อะไรใหม่ๆด้วยนะครับเพราะฉะนั้นครับอาจารย์โจยืนยันครับว่าคนวันอังคารถ้าคิดจะทำอะไรใหม่ๆทำเลยลงมือเลยครับคุณจะประสบผลแห่งความสำเร็จครับไปกันต่อนะครับสำหรับท่านที่เกิดวันพุธกลางวันนะครับเรื่องแรกครับคือคำว่ายานังครับคนวันพุธกลางวันถ้าทำงานจะมีโอกาส work from home มีโอกาสทำงานไกลบ้านมีโอกาสที่จะเปลี่ยนสถานที่ทำงานครับแล้วก็ดวงงานจะมีการขยับเขยื้อนโยกย้ายเปลี่ยนตำแหน่งด้วยนะครับงานที่เกี่ยวข้องกับการขายรถการเดินทางนะครับยวดยานพาหนะนะครับจะได้รับข่าวดีถือว่าโดดเด่นครับเรื่องการเงินครับได้คำว่าสมบัตินะครับเพราะฉะนั้นการเงินค่อนข้างดีวันพุธกลางวันดวงการเงินดีมีความสุขเกิดความสมบูรณ์ครับติดหนี้ชาววันพุธกลางวันจะได้รับทรัพย์ได้เงินลูกหนี้นะฮะเพราะฉะนั้นคนวันพุธกลางวันดวงดีครับเรื่องความรักครับคนโสดจะมีคนอายุน้อยเข้ามาเป็นดวงที่ได้กินเด็กด้วยนะฮะ <laughs> คนมีคู่จะมีข่าวดีมีบุตรนะฮะส่วนเรื่องของสุขภาพครับให้ระมัดระวังกระดูกกล้ามเนื้อความเครียดสุขภาพของชาววันพุธกลางวันไม่ค่อยดีครับเรื่องโชคลาภครับไม่โดดเด่นเลยครับแล้วก็คนวันพุธกลางวันระมัดระวังถูกใส่ร้ายป้ายสีนะครับภาพรวมครับเขาบอกว่าให้คนวันพุธกลางวันใจเย็นๆทำบุญทำกุศลบ้างทำทานบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าช่วงท้ายคลิปคนวันพุธกลางวันเนี่ยจะต้องทำบุญเสริมดวงกันอย่างไรด้วยนะครับไปกันต่อนะครับสำหรับท่านที่เกิดวันพุธกลางคืนนะครับเรื่องแรกครับคือเรื่องงานครับได้คำว่าลาภะธุรกิจการค้าการขายการลงทุนหวยหุ้นแชร์กองทุนงานในด้านการเงินถือว่าข่าวดีนะครับทำธุรกิจการค้าการขายดีธุรกิจส่วนตัวธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการค้าขายไปได้ดีครับจะได้รับทรัพย์ได้เงินก้อนโตได้ทำสัญญานะครับได้ร่วมหุ้นกิจการกันนะครับการเงินเขาบอกว่าการเงินของคนวันอังคารจะดีขึ้นนะครับให้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะครับส่วนเรื่องของความรักนะครับคนโสดไม่ดีเลยจะเจอคนที่มีเจ้าของคนมีคู่ระมัดระวังปัญหารักสามเศร้าความรักของชาววันพุธกลางคืนไม่ค่อยสู้ดีนักนะครับส่วนเรื่องสุขภาพครับกระดูกกล้ามเนื้อปวดหัวความเครียดนะครับสุขภาพไม่ดีเลยนะครับเรื่องโชคลาภนะครับไม่ค่อยโดดเด่นเท่าที่ควรแต่เสี่ยงโชคได้นะครับด้วยอิทธิพลของไพ่พระราหูนี้นะฮะเขาบอกว่าคนวันพุธกลางคืนเนี่ยถ้าเสี่ยงโชคด้วยหมายเลข8หมายเลข3หมายเลข0จะมีข่าวดีครับภาพรวมครับเหนื่อยหน่อยเจอปัญหาหน่อยจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีครับขอให้คนวันพุธกลางคืนเนี่ยใช้สติปัญญาในการควบคุมตัวเองในการจัดการปัญหานะครับทำอะไรอย่าใจร้อนใจเย็นๆทุกอย่างกำลังไปได้ด้วยดีครับเดี๋ยวช่วงท้ายคลิปมาดูกันซิว่าคนวันพุธกลางคืนจะต้องทำบุญอย่างไรและเลขนำโชคของแต่ละวันจะเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับไปกันต่อนะครับสำหรับท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีครับเรื่องแรกครับคือเรื่องงานครับได้คำว่ากัมมะงานเหนื่อยเครียดกังวลชาววันพฤหัสงานประจำงานจะเยอะมากแล้วก็มีปัญหาด้วยนะครับจะต้องแก้ไขปัญหาเพราะฉะนั้นเตรียมตัวรับมือให้ดีนะครับในครึ่งเดือนหลังแบบนี้นะครับเรื่องการเงินครับได้คำว่าพระอาทิตย์รายจ่ายเยอะการเงินติดขัดมีปัญหานะครับให้วางแผนการใช้จ่ายด้วยนะครับระวังคนมาหยิบยืมเงินระวังจะมีปัญหาเรื่องการเงินนะครับส่วนเรื่องความรักได้คำว่ามหันธโนมีข่าวดีแน่นอนสำหรับคนมีคู่นะครับมีโอกาสแต่งงานลงหอร่วมโรงกันนะฮะคนโสดก็มีข่าวดีครับสุขภาพครับถือว่าดีนะครับแข็งแรงสมบูรณ์หายวันหายคืนนะครับโชคลาภไม่โดดเด่นนะครับภาพรวมนะครับเขาบอกว่าให้ชาววันพฤหัสนะครับทำอะไรต้องรู้จักหลบหลีกรู้จักเลี่ยงการปะทะรู้จัก movement รู้จักถอยทัพอย่าปะทะทั้งหมดชาวพฤหัสทำอะไรก็ต้องใจเย็นๆต้องวางแผนชีวิตให้ดีนะครับช่วงท้ายดวงของท่านจะต้องทำบุญอะไรและเลขนำโชคของท่านเป็นเลขอะไรติดตามกันด้วยนะครับไปกันต่อนะครับสำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์นะครับคนวันศุกร์ได้คำว่าบริวารเพราะฉะนั้นคนที่ทำงานและมีลูกน้องจะมีข่าวดีส่วนคนที่ไม่มีลูกน้องเนี่ยงานอาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับทำอะไรก็ต้องลงมือลงแรงเองนะครับแต่งานก็ถือว่าประสบผลถึงความสำเร็จเกิดความสมบูรณ์นะครับกิจการงานใดก็ถือว่ามีข่าวดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่ใบนี้ให้ผลดีกับคนที่เกิดวันศุกร์นะครับเรื่องการเงินครับการเงินได้คำว่าภูมิปโล นะครับแสดงว่ามีโอกาสได้ทรัพย์ได้มรดกได้บ้านได้รถซื้อบ้านใหม่โยกย้ายกู้ยืมเงินนะครับทำสินเชื่อจะได้รับข่าวดีครับส่วนเรื่องความรักครับได้คำว่ามรณะคนโสดความรักไม่ดีเลยครับเงียบสนิทสิสายหน้าครับคนมีคู่ระวังจะมีปัญหาระวังเลิกลาระวังหมดรักความรักต้องเติมเต็มความหวานนะครับส่วนเรื่องของสุขภาพครับระวังกระดูกกล้ามเนื้อระวังความเครียดนะครับโชคลาภไม่โดดเด่นเลยครับภาพรวมในชีวิตนะฮะเขาบอกว่าให้คนวันศุกร์อดทนตั้งใจทำอะไรก็ต้องใจเย็นๆนะครับในครึ่งเดือนหลังนี้ชาววันศุกร์จะต้องลงมือลงแรงมากหน่อยนะครับเป็นกำลังใจให้กับคนวันศุกร์นะครับอย่าลืมนะฮะช่วงท้ายเรามีการทำบุญเสริมดวงแล้วก็เลขนำโชคด้วยนะครับท้ายสุดนะครับคนวันเสาร์นะครับดวงของท่านจะเป็นอย่างไรนะครับใบแรกกาลกินีฮะกาลกินีแปลว่างานจะเกิดปัญหาอุปสรรคถูกโกงถูกหลอกติดขัดปัญหานะครับคนวันเสาร์ดวงการงานเหนื่อยเครียดแล้วก็มีปัญหาหลากหลายเรื่องราวครับการเงินก็ยังโอเคอยู่นะครับมีรายได้เล็กๆน้อยๆมีเงินนั่นนู่นนี่เข้ามาครับส่วนเรื่องความรักเป็นยังไงบ้างความรักดีฮะมีข่าวดีจะได้แต่งงานจะได้รุ่มหอลงลงคนโสดมีข่าวดีครับส่วนเรื่องโชคลาภมีโอกาสจากทะเบียนรถนะฮะคนวันเสาร์ดวงโชคลาภเด่นมากครับภาพรวมนะฮะถือว่าแข็งแรงดีมีความสุขนะครับนะดวงถึงแม้ว่างานไม่ดีแต่ว่ามีโชคลาภแล้วก็มีเรื่องการเงินเข้ามารวมถึงครับจะได้โอกาสดีๆในช่วงของปลายเดือนนี้นะครับเพราะฉะนั้นครับคนวันเสาร์ดวงของท่านถึงแม้จะมีปัญหาในเรื่องงานแต่เรื่องอื่นเรื่องโอกาสดีๆก็จะมีเข้ามานะครับขอให้คนวันเสาร์โชคดีมีความสุขนะครับระวังเรื่องความเครียดระวังปัญหาเกี่ยวกับความเครียดไมเกรนด้วยนะครับและนี่คือดวงของคนวันเสาร์นะครับอย่าลืมนะฮะช่วงท้ายนะครับเรามีในเรื่องของการทำบุญเสริมดวงนะฮะแล้วก็เลขนำโชคด้วยนะครับสำหรับการทำบุญในแต่ละวันนะครับแล้วก็เลขนำโชคนะครับวันอาทิตย์ครับให้ทำบุญด้วยการไถ่ชีวิตสัตว์ให้อาหารปลานะครับให้อาหารสัตว์เลี้ยงนะครับแล้วก็ซื้อของที่เกี่ยวข้องกับการดูแลสัตว์ไม่ว่าจะเป็นน้องหมาน้องแมวนะครับก็จะเป็นการเสริมดวงสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับเลขนำโชคได้แก่เลข3642นะครับ3642นะครับต่อไปครับคนวันจันทร์ครับคนวันจันทร์ต้องให้ไปไหว้พระขอขมาพระรัตนตรัยสร้างพระนะครับก็จะเป็นอานิสงส์ผลบุญที่ดีทำให้คนวันจันทร์เนี่ยดวงดีโชคดี happy มีความสุขนะครับเลขนำโชคได้แก่เลข1590ครับ1590นะครับต่อไปครับคือคนวันอังคารครับคนวันอังคารเนี่ยให้ทำบุญด้วยการถวายน้ำดื่มนะครับเติมน้ำมันตะเกียงนะครับทำบุญโรงพยาบาลจะดีขึ้นนะครับอานิสงส์ตรงนี้จะทำให้คนวันอังคารดวงดีโชคดีนะครับเลขนำโชคได้แก่เลข3942นะครับ3942คือเลขนำโชคของคนที่เกิดวันอังคารนะครับต่อไปครับเป็นคนที่เกิดวันพุธกลางวันคนวันพุธกลางวันต้องทำบุญโรงพยาบาลต้องบริจาคโลหิตนะครับต้อง ไปไถ่ชีวิตโคกระบือด้วยนะครับก็จะทำให้คนวันพุธกลางวันในดวงดีขึ้นครับเลขนำโชคได้แก่เลข1239นะครับต่อไปนะครับเป็นคนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะครับคนวันพุธกลางคืนต้องทำบุญบ้านเด็กกำพร้านะครับทำบุญบ้านพักคนชรานะครับจะเสริมดวงให้ชาววันพุธกลางคืนในดวงดีโชคดีมากขึ้นนะครับเลขนำโชคครับได้แก่เลข2957ครับ 2957 นะครับไปกันต่อนะครับสำหรับท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีครับคนวันพฤหัสบดีครับต้องทำบุญในการไถ่ชีวิตสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่ปล่อยปลา10 ตัวนะครับแล้วก็เดินทางไหว้พระ5 วัดนะครับจะเสริมดวงให้กับชาวพฤหัสดวงดีโชคดีครับเลขนำโชคได้แก่เลข5 4 3 2ครับ5 4 3 2ครับไปกันต่อนะครับคนวันศุกร์ครับคนวันศุกร์ต้องถือศีลปฏิบัติธรรมถือศีล5ถือศีล8ไปปฏิบัติธรรม3 วันหรือว่าทำบุญด้วยการสร้างพระก็ได้นะครับอานิสงส์ตรงนี้ครับจะทำให้คนวันศุกร์ดวงดีโชคดี happy มีความสุขครับเลขนำโชคได้แก่เลข0 5 9 1 0 5 9 1ครับคือเลขนำโชคของคนที่เกิดวันศุกร์นะครับต่อไปครับคือคนที่เกิดวันเสาร์นะครับคนวันเสาร์เขาบอกว่าให้ไปทำบุญใส่บาตรในวันเกิดตัวเองแล้วก็อุทิศผลบุญให้แก่เจ้ากรรมนายเวรแล้วก็แผ่บุญกุศลให้กับเทพเจ้าเทวดาประจำตัวก็จะส่งผลทำให้คนวันเสาร์ดวงดีโชคดีนะครับเลขนำโชคได้แก่เลข1 3 5 9ครับ1359คือเลขนำโชคของคนที่เกิดวันเสาร์นะครับเอาแล้วท่านผู้ชมครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับดวงรายสัปดาห์ครับดวงใครดีก็ขอให้ดีตามดวงดวงใครไม่ดีก็ขอให้ผ่านพ้นอุปสรรคตรงนี้ไปได้แล้วก็ขอให้ดวงดีดีวันดีคืนนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับคลิปนี้ด้วยนะครับไม่ว่าท่านจะดูจาก YouTube หรือว่าแฟนเพจนะครับถ้า YouTube เนี่ยฝากกด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็กดแชร์ไปยังกลุ่มต่างๆด้วยนะครับใครแชร์ขอให้ร่ำให้รวยนะครับเหมือนกันครับ Facebook ก็เหมือนกันครับกดแชร์ไปยังกลุ่มต่างๆนะครับใคร1แชร์ขอให้ร่ำรวยใคร2แชร์เป็นเศรษฐีครับใคร3แชร์ขอให้เป็นอภิมหาเศรษฐีนะครับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณนะครับและขอให้ท่านโชคดีร่ำรวยนะครับรู้ทันดวงรู้ทันชีวิตโค้ชจิตให้ตื่นรู้นะครับกับอาจารย์โจดูแลใช่เลยครับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและลาไปก่อนนะครับขอให้ท่านมีความสุขสมบูรณ์สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับโชคดีร่ำรวยนะครับฝากคลิปนี้เอาไว้ในใจท่านด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามนะจ๊ะร่ำรวยร่ำรวยมีความสุขครับบ๊ายบายครับท่านผู้ชม